ชื่อศิลาลักษณ์ดวงเอี่ยมค่ะ ชื่อเล่นชื่อกวางค่ะ จบมาจากสาขา วิทยาการจัดการค่ะ สาขาการจัดการทั่วไปค่ะ ให้หลายอย่างค่ะ ก็ พวกความรู้อะไรพวกนี้ค่ะ เรื่องที่ประทับใจก็คือ มีเพื่อนค่ะ มีเพื่อนที่ดีอะไร ภูมิใจเพราะว่าตั้งใจมาเรียนที่นี่อยู่แล้วค่ะ ก็สอบเข้าได้ รอบแรก
ชีวอนามัยค่ะ ครึกครื้นมากนักศึกษาแบบเยอะเสียงดังกันผู้ปกครองก็มากันเยอะอะค่ะก็ดีอะค่ะส่งมาเขาตั้งแต่ปีหนึ่งยันปีสี่เขาก็ไม่เคยเกเรไม่อะไรนะมาลงมาเรียนเป็นปกติก็อยู่ในความผู้ตรวจฝั่งผู้ปกครองดีอะค่ะ
พี่ชื่อนางสาวสุภศรเสงดอนไพนะคะ ชื่อเล่นชื่อเฟิร์นค่ะ ถามว่าพร้อมไหมก็ต้องพร้อมแล้วนะจุดนี้ <laughs> ให้ความรู้นะ แล้วก็เรื่องเพื่อนด้วย ถ้าเราได้เพื่อนดีอ่ะ การเรียนเราก็จะโอเค แต่ถ้าเราแบบเราก็มันก็อยู่ที่ตัวเราด้วยว่าเราอ่ะมีความพัฒนาในการที่จะแบบว่าเพื่อนไปอย่างนี้เราไปตามไหมหรือว่า เพื่อนแนะนำไปทางนี้เราจะไปไหมมันอยู่ที่ตัวเรา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งพี่อะได้เพื่อนดีตรงที่ว่าตอนปีสี่พี่ไปฝึกงานแล้วมันไม่มีเวลาที่ต้องทำวิจัย แต่เพื่อนอะพร้อมที่จะช่วยแบบมึงต้องจบกับกูนะ อาจารย์สาขาพี่ดีกว่าเขาใจดี คือแบบมีอะไรก็คือแบบบอกเขาได้ตลอด ตอนแรก เขาก็บอกนะว่าแบบ ราชภัฏเรียนครูอย่างเงี้ยใช่ไหมเป็นครูจบมาก็แบบไม่มีงานทำเป็นครูกันเยอะ แต่พี่ก็ว่าก็ไม่นะเพื่อนพี่สอบติดบรรจุครูภาษาอังกฤษด้วย
สวัสดีค่ะ ชื่อพลอยเพชรมนเกตบุรีนะคะ อยู่สาขาการประถมศึกษาค่ะคบ5ปีค่ะ พร้อมมากค่ะ หน้าผมทำเองหมดเลย ก็ให้ความรู้ให้มิตรภาพค่ะ ให้ความสนุกให้อะไรหลาย ๆ อย่างเลยค่ะ ให้การใช้ชีวิตด้วย ก็คือประทับใจมิตรภาพของเพื่อนค่ะ เพราะทุกวันนี้ยังติดต่อกันยังเป็นสังคมคุณครูที่ดีค่ะ ภูมิใจค่ะที่ได้เรียนที่นี่เพราะว่าตั้งแต่ม.6 แล้วค่ะ ว่าอยากเข้าที่นี่เพราะเป็นมหาวิทยาลัยครูค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อจาค่ะ มารับปริญญาน้องสาวค่ะ ดีค่ะคึกคืนมากเลยวันนี้ น้องตั้งใจที่จะ เรียนจบที่นี่นะคะ อยากเป็นครูที่ดี ก็เลยสนับสนุนน้องให้น้องเรียนที่นี่ค่ะ น้องจบแล้วก็ภูมิใจค่ะ